ครับ
สมชายประวัติ
ครับอันนี้มาถึงที่วัดพระนอนตาหวานนะครับ
พระตาหวานยังไงครับ
พม่าเรียกว่าเช่าทัจีนะครับมีความยาว216 ฟุตสมัยก่อนเป็นพระนั่งหน้าท่านจะหรูมากมีชาวบ้านมาจุดธูปเทียนก็เลยทุบทิ้งมาสร้างเป็นวัดพระนอนครับ คนไทยเรียกว่าเป็นพระตาหวานพม่าเรียกว่าวัดเช่าทัจีครับ
มีความยาวถือว่าสูงสุดไหม
216 ฟุตยาวกว่าหงสาวดีที่เมื่อกลางวันไปครับ ส่วนใหญ่ก็จะพาลูกทัวร์มาไหว้ตรงนี้เสร็จแล้วก็จากหลังเท้าจะเห็น108 มงคลครับ
แล้ว วัดพระนอนที่ ยาวที่สุดนี้อยู่ที่ไหนฮะ
ที่ยาวที่สุดนี่อยู่ที่มะละแหม่งครับเป็นทรงภูเขาเป็นลักษณะพระนอนก็เลยรัฐบาลก็มาสร้างภูเขาเป็นพระนอนไปครับ ที่มอละแหม่งรัฐมอญเมืองหลวงมอญครับ
โอเคครับ
ครับ
นี่ก็คือคำบอกเล่าของ
สมัยก่อนเป็นภาพตรงนี้ครับ
สมชายนะครับ
เมื่อก่อนเป็นนั่งครึ่งนอนครึ่งแล้วก็มาสร้าง
ที่บอกว่า เมื่อก่อน พระตาหวานพระนอนตาหวานรูปนี้องค์นี้นะครับก็คือเป็นพระที่นั่ง อยู่ในภาพที่เห็นนี่นะครับ เมื่อชาวบ้านเห็นว่า